สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AomSincere นะคะ
Welcome to Mobile Legends!
รอบนี้ออมเล่นน้องซีซีค่ะ และฝั่งตรงข้าม
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ก็เล่นโอ เดตค่ะทุกคน มาดูกันค่ะ ว่า
Smash them!
ซีซีกับโอ เดต
All troops deployed!
ใครจะอยู่ใครจะไป
Cece
ฝั่งนั้นเล่นซีซีเอ้
and Yo-Yo, ready to set the stage on fire!
ยฝั่งนั้นเล่นโอเดตแต่ว่า ไม่มีจอห์นสันนะคะ เล่น mage ก็เจอกับวิว เจอกับวิวนะคะ โอ้เราเจอกับมาชา มาชาก็เป็นสายดันนะเนี่ย
Let's dance!
เลือดเยอะแต่ว่าก็หมดไวเหมือนกัน เนี่ยเราได้เปรียบนะคะ เราเป็น
Spin, Yo-Yo, spin!
fighter ที่ หนึ่งใหญ่ แต่ว่ามาชาตีใกล้
Stop being a party pooper!
ซีซีเนี่ยจะเหมือน MM ก็ไม่เหมือนนะทุกคนว่าไหม จริงๆเป็น MM ก็ได้ เนี่ยหมดแล้วเลือดมาชา
Get 'em, Yo-Yo!
นี่โยโย่เด้งไปเด้งมา อย่าบอกว่ากลับ
Perfect for the next act!
น่าจะไม่กลับ เด้ง อุ้ยเด้งกลับมาได้ด้วย อู้ขนาดอยู่กลางป้อมนะเนี่ย สุดยอด
Unstable network.
ตอนนี้เพื่อนปิงไม่ไหว
Up and over.
เรากด5 นะคะ
Don't worry. Just be happy.
เออ
Yeah!
เดี๋ยวเรา ถ้าเราเสียแล้วเดี๋ยวจะไปแจมกลางนะคะ นี่น้องโยโย่เราใช้ skill 1ตีป้อมสวยๆ เรามาแล้ว โดดดองดอง
Spin, Yo-Yo, spin!
อุ้ย เหมือนมีคนจะมาหรือเปล่า ใครอยู่ตรงนี้นะ โอ้ไม่มีเราหลอน นี่
Lights, camera, action!
เดี๋ยวเรา
First blood.
กัน บ้านสักแป๊บ อุ้ย
Don't interrupt my show!
ดองดอง อุ้ย มาชาวิ่งเร็วจัง
Spin, Yo-Yo, spin! You are not invited.
เจ็บนะ เนี่ยโดนโยโย่ตีหัว ดอง ดอง
Spin, Yo-Yo,
The enemy has slain the
โอ
spin!
้
turtle.
เฮลเฟิร์ส แต่ก่อนออมก็เคยเล่นเฮลเฟิร์สนะ อุ้ย
Relax, you're a part of my show.
ยังไง ยังไงดี ปล่อยเธอลำบากจังเลย
Ult is ready.
ไม่มีใครเลยอุ้ย
Me and Yo-Yo have been performing as long as I can remember. Ha!
ฝั่งนั้น อุ้ย ตกใจ อยู่ๆจอก็มืด ฮิวเคิร์ดออกล่า
An enemy has been slain.
น้อง อุ้ย โอ้
Don't interrupt my show.
มาชาไปไหน โดนโยโย่ฟาดไปเลย กระโดด น้อง กระโดดกลับมา โคตรดี skill หนึ่งก็ตีป้อมชิวๆ
Let's dance.
อุ้ยฮิวเคิร์ด
Spin, Yo-Yo, spin! The show isn't over yet.
ไม่ไหว เอื้อ กลาง
Lights,
เฮ้ยเอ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 ้ย
camera, action!
อุ้ย
Initiate retreat.
เฮ้ย
Understood.
เฮ้ย อุ้ยเกือบ
Enemy has been slain.
เฮียวเคิร์ดไม่น่ารักเลยนะ เฮียวเคิร์ด เราต้องวาร์ปไกลๆ
It's not a perfect stage unless it's bursting with lights and color. On to the next act!
ไปกลางแล้วกันค่ะ กลางน่าจะต้องการอุ้ยตาย อุ้ยอุ้ยไม่ตาย โอ้โห โอ้โห มหัศจรรย์
Get 'em, Yo-Yo! Execute. An enemy has been slain. Up and over.
เฮ้ย จอมืดอีกแล้ว
Killing spree. Up and over.
เฮ้ย
Ready for my
อุ้ยไปไหน
Double kill.
ไปไหน นี่
You have slain enemy.
เพื่อ จะไปไหนกันนะจ๊ะฮิวเคิร์ดอยู่รอก่อน
Cece and Yo-Yo, the unstoppable duo, You destroyed the turret.
นี่พี่ เร็วนะเนี่ย skill หนึ่ง
Attack the turtle.
แย่งได้ไหมเนี่ย แย่งฮิว เคิร์ดได้ไหมเนี่ย
You are not invited. Launch attack.
น่าจะแย่งไม่ได้
Attack the turtle. Understood.
อุ้ย อุ้ยได้ด้วย
Relax, you're a part of my show.
เราตีนานมากนะคนเมื่อกี้
Show isn't over yet.
อือหือ
Up and over.
อ้าว อ้าว โอเด
Our turret has been destroyed.
ต เอื้อ โอเด
Stop being a party pooper!
ต
Killing spree!
อือหืออุ้ยเพื่อนตายด้วย
Down.
นี่ฟาดฟาดฟาด ฟาดไปหลายที
Every day is a chance to be the hero of your own story.
เหมือน ล่างจะต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า อยากได้ ตัวนี้
Up and over.
แต่ความรู้สึกออม รู้สึกว่าจะตีช้าอยู่ นี่
Ready for my showstopper?
มา
Lights out.
งง มาช่างงเกิดอะไรขึ้น จะวาร์ปกลับบ้านสักหน่อย วาร์ปไม่ทันนะสิอ้าวโอเค
An enemy has been slain.
แปลกนะไม่มีใครมา
Double kill. You destroyed a turret. Mega kill.
อุ้ย อุ้ย เอากระโดดผิด เอาไม่รอดนะ
The show isn't over yet.
น่ะ
An enemy has been slain.
ไม่รอดนะน่ะโดนลุม
Let's dance.
เพื่อนอยู่ใกล้พอดี
Spin, yo-yo, spin!
อุ้ยกระโดดผิดเพื่อมาช่าเอาโดนลุม รอดก็บ้าแล้ว
Mega kill. Spin, yo-yo, spin!
มาช่าโดนลุม เอื้อ
An ally has slain the turtle.
ใช้ skill หนึ่งตีแบบสวยๆ
Your team destroyed
เอื้อเอา
spree. Ready for my showstopper?
แองเจล่า อุ้ย
Spin, yo-yo, spin!
อุ้ยโอ้โหตายเลย
Killing spree. Double kill.
โอ้โห ไม่ธรรมดา อุ้ย
Spin, yo-yo, spin!
อุ้ย
Mega kill.
มาชา อุ้ยเมด
Up and over.
โยนลงกระทะอุ้ยไม่ตาย
Unstoppable!
Amazing อุ้ย ไปดีกว่า ไปดีกว่า
Don't interrupt my show!
เฮ้ย อ้าวไม่มา
Up and over.
อุ้ย
Unstoppable! Show isn't over yet!
เพื่อโอ้โห
Unstoppable!
สุดยอดไม่ต้องทำอะไรเลยคนนั้น
Monster kill! Team destroyed And that's a wrap! Thanks for coming. Come join the fun.
อุ้ย อือหือ นี่ตีหัวแตก อุ้ย
Onward and upward.
Our adventure is a never-ending party!
เพื่อ อุ้ยเพื่อน
Monster kill. Unstoppable!
โอ้โห ต้องให้เขาจริงๆอุ้ย อุ้ย อุ้ย
Get 'em, Yo-Yo! Monster kill.
โอ้โห
Lights, camera, Your team destroyed a turret.
อุ้ย นี่โอ้โห
Godlike. Double kill.
อุ้ย มันเกินปุยมุ้ย โอ้โห เฮ้ยทุกคน
Monster kill.
ดูสกอร์ 32-1
Let's dance!
เพื่อ ไป
Show isn't over yet!
อ๋อเข้ามาอย่างนี้ก็ตายสิ เพื่อ
Godlike.
อ๋อมาชาตีไกลเอ้ยตีใกล้ ไม่น่ารอด
Godlike.
เพื่อเข้าไปแล้ว
Double kill.
โอ้โหเอื้อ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 
Up and over.
กันอยู่ไหมคูป้า
Whenever I step into the spotlight,
ไม่น่าอยู่
I feel like I'm home.
โอ้โหสุดยอด เอาไปเลย MVP แต่ละคน
Victory!
อือหือ งอ อันนี้คือเหนือเทพ ได้ดาวกลับคืนมานะคะ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามก็คือ ร้องไห้แล้วนะ โอ้โหตายรัวๆ
Sometimes you can tell a person is special.
สุดยอด ช่วงนี้เพื่อนก็คือออนกัน เยอะ มากๆเลยนะคะ ถือว่าออนเยอะนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะทุกคนลา ไปกับ
Let's hear from the crowd! Make some noise for yours truly!
น้อง CC ค่ะ บ๊ายบาย